ถือโอกาสกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผู้ติดตามช่องใบปอฟาร์มครับ กับช่วงเที่ยงของวันที่ของมื้อนี้วันที่ 30เด้อครับพฤศจิกาครับ2564มื้อนี้มี ควายแม่ลูกชุด3ตัวเด้อครับพี่น้องราคาบ่แรงเด้อครับพี่น้อง มาให้พี่น้องได้ชมครับ นี่ครับ ชุด3ตัวเด้อครับพี่น้องนี่ครับ ชุด3ตัวครับลูกผู้ทั้ง3ลูกผู้2เด้อครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ3ตัวนี้เปิดไว้บ่แพงเด้อครับพี่น้อง ตัวแม่ก็สีสูงประมาณ130นี่แหละครับพี่น้อง ครับ ชุด3ตัวครับ3ตัวนี้เปิดไว้69,000เด้อครับพี่น้อง นี่ครับ ชุด3ตัวครับพี่น้อง เปิดไว้ในราคา69,000ครับ พี่น้องก็สนจิตสนใจโทรมา ต่อรองได้ครับ นี่ครับ3ตัวครับพี่น้อง เปิดไว้ในราคา69,000เด้อครับนี่นี่แหละครับพี่น้อง นี่แหละครับ ตัวแม่ก็อัตลักษณ์ชัดเจนนะครับพี่น้องตาแจ่มแจ่มจ้ำเด้อครับนี่ครับ นี่ครับตาแจ่มนี่ ชัดเจนเลยครับแม่นี่ นี่ครับกล้วยลูก2เด้อครับนี่ครับ ได้ลูกละ2ตัวครับ ท่านใดสนจิตสนใจหรืออยากมาชมหน้าคอกก็มาชมได้ครับอยู่ที่ บ้านท่าปะท้ายครับตำบลเกิงอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเด้อครับพี่น้อง3ตัวครับ69ครับพี่น้องพอฟังอยู่เด้อครับพี่น้อง นี่ครับชุด3ตัวครับพี่น้อง เปิดไว้ใน69,000เด้อครับพี่น้อง เบอร์โทรกับ062ครับ9921325ครับพี่น้อง มากับ โทรมาต่อรองได้ครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นเมืองแม่ลูกครับนี่ครับแม่ลูก ลูกออกใหม่ๆเด้อครับพี่น้องท่านเด็กพออาทิตย์ครับนี่ แม่นี่ก็สูงอยู่ประมาณ130ครับ แม่ใหญ่ๆหนาๆเลยครับพี่น้องนี่ครับ ตัวนี้เปิดไว้67,000เด้อครับพี่น้อง สนจิตสนใจต่อรองได้ครับพี่น้องนี่ครับ เปิดไว้ในราคา67,000ครับนี่ สนจิตสนใจต่อรองมาได้ครับพี่น้อง เบอร์โทรกับ062ครับ9921325ครับ นี่นะครับพี่น้องมาโค้มใดก็ สอบถามเข้ามาได้ครับพี่น้องต่อรองกันได้ครับพี่น้องหรือสิมาชมหน้าคอกก็มาชมได้เด้อครับนี่ นี่ครับพี่น้อง ควายเฮาก็เริ่มเบิดแล้วเด้อครับพี่น้องอยู่ฟาร์มเฮา นี่แหละครับพี่น้อง เบิดเกลี้ยงแล้วครับ มื้อแลงนี่มีเข้ามาหลายครับพี่น้อง เป็น6ล้อพุ่นละครับ มักตัวใดก็ สอบถามเข้ามาได้ครับพี่น้อง เบอร์โทรก็062ครับ9921325ได้ครับพี่น้อง ไว้กับเบิดเราได้ครับมือแรงไปเอามาใหม่ได้ครับพี่น้องมาเป็น6ล้อพุ่นแล้วครับ คู่นี้ก็ขายแล้วล่ะครับพี่น้องนี่ คู่นี้ขายไปแล้วครับ นะครับ ยังไงก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามน้ำเนี่ยด้วยครับ มื้อนี้ก็ทั้ง ฟาร์มเฮาก็มีมาให้เสนอพี่น้องในเพียงเท่านี้แหละครับผมขอกราบสวัสดีครับ